โอ้ดาวหนึ่ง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 มันไปใช้แล้วบางนี้มันไปใช้แล้วบางนี้ดาวเห็นบ่
Baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
สบายดีสบายดีมากับกาลีนาฟรีไฟเนาะมาวันนี้เนาะมากับความเร็วเนาะบัดนี้อยู่กับฟรีไฟกาลีนาแล้วเออมันยิงกูอยู่ไสติดตามเลยเด้อส่งทาง YouTube ลมบ่าวลมลักซาวเด้อติดตามเพิ่นแน่อ้าวเก้าสิบสาม
Okay.
เก้าสิบสามซ้ำมันแล้วไม่สู้อ้าวอีนี่ผู้สาวผู้สาวบอกว่าจังไดมึงว่าจังไดมึงบ่ฮักกูกูยิงมึงทิ้งเห็นบ่
Okay. Yeah.
มึงบ่ฮักกูบ่ยังเหลือคนหนึ่งอยู่ไสเหลือคนหนึ่งมันนอนอยู่อะโอ้ยอีเวนนี่ตายอยู่นี่เนาะอ้าวชนะแล้วบัดนี้เออโอ้ยซื้อปืนหยังเนาะบัดนี้อื้อเงินน้อยแท้เนาะเอออีเวนนี่อ้าวส่งผู้สาวบัดนี้อืมไปมึงนางโซ่มันอยู่ไสสูมันอยู่ไสเออเห็นบ่มึงเจ็บบ่กูแล่นไปหาเอออ้าวตายย้อนผู้สาวไปแบนมึงนี่อืมตายย้อนอีนี่ซะบัดนี้เออมึงแล่นมามึงเบิ่งกูบ่เป็นบทเรียนหั่นเห็นบ่ว่าแล้วนะ <laughs> มึงเชื่อกูตายย้อนผู้สาว <laughs> อ้าวอีนี่เนาะงามเนาะสุดนี่เนาะแต่แพงดีเว้ยนุ่งยามหนาวอยู่หลักซาวคือสิคัก
Okay. Okay. Yeah.
นี่แม่มึงเขาลีต้นไม้พุ่นน่ะเอ๊ะเห็นบ่เห็นบ่มึงอ้าวลงมาเสยอ้าวแตกเอออีลาอีลามันมาอายพี่อีลาอยู่ไสเนาะอย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยเด้อช่องทาง YouTube บ่าวลมหลักซาวพิมพ์ลาว
Okay.
เออฟรีไฟลาวเลยนี่ลีใส่เนาะยิงกูเจ็บหลายอยู่ป่องเยี่ยมบ่อยู่ป่องเยี่ยมบ่มึงโอ้กูเจ็บซะมันนี่เอาเบอร์สี่นะเดี๋ยวไปหามันอยู่ไสมันมีบักละไม่ใช่โอ้ดาวดาวลงไปแม่ลงไปแล้วแม่ลงไปบ่ลงไปน้ำอายบ่ลงมาบ่เฮ็ดโอ้ใจร้ายนางนี่เออมันลีอยู่ถังบ่มึงลีอยู่ถังหั่นบ่มึงลีอยู่ถังหั่นบ่ยังผู้หนึ่งยังผู้หนึ่งมันลีอยู่ไสมาซุบนี่บ่อ้าวมีอ้าวอยู่รถอยู่รถเห็นมันแล้วแม่บักหำ ແມ່ນບໍ່ ມັນໄປໃສແລ້ວ ມັນຕາຍແລ້ວບໍ່ มันอยู่ไส มันอยู่ไส โอ้ มันเอาเขตพุ่นเนาะ บักซาซัวมันนี่ มีเงินซื้อเกราะแล้วมัน อ่า เอ้ยอยากรอแล้ว
Okay. Okay. Yeah.
คลิปที่หกคลิปนี้เนาะ คลิปที่เจ็ดคลิปที่หก เข้าไปกดติดตามกดไลค์ได้เด้อกดไลค์กดแชร์ได้เด้อ
Okay.
นี่ใช้บักนี่อยู่ใช้บักนี่ดาดาวหนึ่งว่ามึง บักเวนห้าร้อยบักเวนห้าร้อยนี่มันอยู่ใช้สามตายไปสองแล้วลูกซองนี่บอกมึง อ้าวบักเวนนี่อ้าวอ้าวอ้าวดาวสามดาวสามแล้วสู้ขึ้นไปซาดมันไหมสิขึ้นข้างใดไปเฮ็ดหยังมึง ปัญญาสกยาสกยา มันขึ้นไปอยู่เท่งเดี๋ยวมันดึกระเบิดลงมาเลย สลาดได้คนลีนฟรีไฟนี่อยากได้ทีนี่อ่าแต่เก็บไปสามศพ เดี๋ยวไอ้ขึ้นไปหา มันอยู่ใช้เออเออเอออ้าวเจ็บกูมึงอยู่ใช้อ้าวขึ้นไปเทงแล้วฉลาดขนาด พันยาก่อนกูพันยาก่อนเบิ่งเดี๋ยวกูดึกระเบิดขึ้นไปเทงนี่ เบิ่งเอาเด้อสูตรนี้เด้อ คนคือคนลีอยู่เทงนะเห็นบ่อ้าวแตกอีหลีตายแท้ๆเฮ้อปาดคอเออสามหนึ่งเลยเนาะอ้าวเกมนี้จบเนาะนานผู้สาวมานั่งให้อีกโอ้มักอายผู้สาวอายโสดเด้อจีบได้เด้อ
Okay.
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพิ่นเด้อบ่าวลมหลักซาว
Okay.
ทางช่อง YouTube มันอยู่ไสวะมันคือบ่มาเอาสาวเสื้อขาวนี่มาสายเดียวบ่มานำอ้ายบ่บ้านแอลนี่นะ มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยเออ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 อ้าวกูดาวซะบัดนี้โอ้ยผู้สาวสวยอายแด้อายล้มเลยนี่โอ้มาแท้เว้ยจึงเป็นตาหักไว้นางนี่เอาขึ้นมาอีกละเออสูยออกไปสูบ่อยากเจ็บหั่นว่าแล้วนะสูนี่เห็นบ่ดาวสองเลยโอ้ยนางเสื้อขาวนี่เนาะอายซอยอายซอยหายกันเลยเด้ออ้าวโดดลงไปดาวสำนางนี่ก็ได้เหลืออายคนเดียวบ่เหลืออายคนเดียวเออเออเออมันอยู่เทิงหลังคาสลายขนาดมันอยู่เทิงหลังคามึงอยู่เทิงหลังคาบ่เอาตายซุมกูโอ้เนาะนะเกมสุดท้ายเกมสุดท้ายมีพี่เลยสไลด์ผู้สาวไปใส่ละถ่ายรูปน้ำอายนี่ถ่ายรูปน้ำอายนี่เพื่อเป็นที่ระลึกรูปคู่ โอ้งามเลย สุดสีขาว สุดดำขาวนี่ มันออกมานี่บ่ อ้าวเจ็บ ดาว ดาว มันมาหลัง มาหลัง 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 มาหลังบ่ เอาแตกหนึ่งแล้ว แตกหนึ่งแล้ว แตกหนึ่งแล้ว ดาวแล้ว เอาดาวสองแล้ว เอาดาวสามแล้ว เอาเหลือคนเดียว คนเดียวของใคร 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 คนเดียวของไผ เห็นบ่ โอ้ อ่า ปาดคอโซ เห็นบ่ นางอีก เออ ติดตามด้วยบ่าวลมลักซาวเด้อเด้อ ซ้ำบ่
Okay.
ซ้ำบ่ อ่า โอ้ เก็บไปเจ็ดเนาะเฮาเนาะ.